ทำตามแผนไว้ เชื่อมั่นในแผนอย่าไปด้นสด อย่าเชื่อใจใคร ต้องชิงความได้เปรียบ สู้เฉพาะในศึกที่มีคนจ้างให้สู้ ห้ามมีความเห็นใจความเห็นใจคือจุดอ่อน จุดอ่อนคือความเปราะบาง ในทุกขั้นตอนที่ได้ลงมือไปถามตัวเองไว้ทำแล้วได้อะไรกลับมา นี่แหละสิ่งที่จำเป็น ที่คุณต้องทุ่มเทกับมัน ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ ง่ายๆ